อยากจะให้เราได้ฟังเนื้อตรงนี้ ค่ะในเพลงบอกว่าพึ่งพระเจ้าทุกวันทุกปี พึ่งพระองค์ตลอดชีวี แม้บังเกิดสุขทุกข์เมื่อใด ขอพระองค์สถิตอยู่ใกล้ ทางชีวิตสั้นยาวเท่าไหร่ ขอถวายรับใช้พระองค์ จนได้ถึงเวียงแก้วบนฟ้า ขอพึ่งพระเยซูเจ้าข้า วันวัยอย่างนี้ วันไหนก็แล้วแต่ เมื่อวันขององค์พระเจ้ามาเราพร้อมจะไป แต่เมื่อพระเจ้าอนุญาตให้อยู่ ขอถวายรับใช้ตลอดชีวิตค่ะ
ตัวของรวิรัตน์เอง ถ้าพูดบนแน่จะขออ่านนะคะ อ่านโพย อ่านได้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะท่านผู้อาวุโสและพี่น้องทุกท่าน ดิฉันชื่อรวีรัตน์นะคะ อายุ หกสิบแปด ปีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มากล่าวคำพยานในวันนี้ ดิฉันไม่ได้มาจากครอบครัวคริสเตียน และการที่เรามีชีวิตอยู่ในทางพระคริสต์ไม่ใช่การบังเอิญ แต่เป็นการทรงเรียกจากพระเจ้า เพราะในพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงสร้างโลก เพื่อเราจะปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสี่ สิบปีที่ผ่านมาดิฉันได้พบและรับสิ่งที่ดีวิเศษที่สุดในชีวิต คือการได้รู้จักพระเจ้า พระองค์ทรงสำแดงให้ดิฉันรู้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระองค์ทรงรักษาลูกชายของดิฉันให้หายจากโรคมะเร็งลำไส้อย่างสิ้นเชิง ฉันเชื่อและวางใจในพระองค์ ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของฉันมีการเปลี่ยนแปลง มีสันติสุขและปลอดภัย พระเจ้าอวยพรทุกๆอย่างในชีวิต สุขภาพครอบครัว ชีวิตของดิฉันมีเป้าหมายชัดเจน คือการมีชีวิตนิรันดร์ และการที่เราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีสิทธิตามพระสัญญาของพระองค์ โอวงวานของยาโคบเอ๋ย จงฟังเราและทุกคนที่เหลืออยู่ ในวงวานของอิสราเอล ผู้ซึ่งเราอุ้มมาแต่เกิด ตั้งแต่เกิดแบกมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนกระทั่งเจ้าแก่เราคือผู้นั้น เราจะอุ้มชูเจ้าจนผมหงอก เราได้สร้างและจะแบกเจ้าไว้ เราจะอุ้มชูและจะช่วยกู้ อิสยาห์บทที่ สี่สิบหก ข้อ สาม ข้อ สี่ เป็นคริสเตียนคุ้มไหมคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ